AHA Comment ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการแข่งขันนัดชิงชนะเลิศนัดที่ 2 ผลปรากฏว่าทีมชาติไทยสามารถเอาชนะทีมชาติเวียดนามด้วยผลประตูรวม 3-2 ป้องกันแชมป์ AFF Mitsubishi Electric Cup 2022 ได้สำเร็จนะครับ ทำให้ทีมชาติไทยคว้าแชมป์ในรายการนี้ไปครองได้ถึง 7 สมัย และแสดงให้ชาติในอาเซียนได้รู้ว่าใครคือเบอร์หนึ่งที่แท้จริง ในส่วนของรางวัลบุคคล ธีราทร บุญมาทัน สามารถคว้า MVP ของทัวร์นาเมนต์นี้ไปครอง เขาเป็นฟันเฟืองหมากเด็ดของมาโน่ โดยมาโน่ปรับธีราทรไปเล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรับ ซึ่งธีราทรทำหน้าที่ในตำแหน่งนี้ได้อย่างดีเยี่ยม ทั้งเปิดบอล วางบอล แก้เพสของคู่แข่ง มีภาวะผู้นำปลุกใจทีมจนสามารถป้องกันแชมป์ในครั้งนี้ไว้ได้ แม้จะขาดนักเตะตัวหลักไปหลายคนก็ตาม และดาวซัลโวของรายการนี้เป็นของธีรศิลป์แดงดากับเหงียนเทียนลิน ได้รับรางวัลคู่กันเพราะทั้งคู่สามารถทำประตูได้ 6 ลูกเท่ากัน และนี่ก็เป็นการคุมทีมชาติเวียดนามนัดสุดท้ายของปาร์คฮังซอ ซึ่งตลอด 5 ปีที่ผ่านมาเขาได้ทำทีมชาติเวียดนามคว้าแชมป์ในรายการนี้เมื่อปี 2018 และสามารถพาทีมชาติเวียดนามเข้ารอบ 12 ทีมสุดท้ายในรอบที่ 3 เพื่อคัดเลือกทีมเข้าไปแข่งฟุตบอลโลกที่ประเทศกาตาร์ ซึ่งมาโน่ โพลกิ้ง กุนซือของทีมชาติไทย ได้โพสต์ข้อความลงในทวิตเตอร์ส่วนตัวว่า การชนะและแพ้เป็นส่วนหนึ่งของงานของเรา และเป็นส่วนหนึ่งของธุรกิจ แต่มรดกที่คุณทิ้งไว้ในเวียดนามจะถูกจดจำตลอดไป ผมรักความหลงใหลในเกมของคุณ และมีความเคารพอย่างสูง ขอให้คุณโชคดีในการท้าทายครั้งต่อไปของคุณ ปาร์คฮังซอ เราจะคิดถึงคุณ เราลองมาฟังความคิดเห็นของชาวอาเซียนจากเพจ AFF ครับ ว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรหลังจากที่ทีมชาติไทยสามารถคว้าแชมป์ได้อีกครั้ง มาเริ่มที่ความคิดเห็นแรกนะครับ พวกคุณสมควรเป็นผู้ชนะ เราจำได้ว่าเมื่อทีมของเราพบกับทีมของคุณในบ้าน พวกคุณเล่นอย่างมีสมาธิ ไม่ได้เล่นรุนแรงหรือยั่วยุแต่อย่างใด พวกคุณเล่นหนักในเกมแต่ไม่มีนอกเกมเลย ขอแสดงความยินดีและนับถือไทยแลนด์จากมาเลเซีย ขอแสดงความยินดีไทยแลนด์ คุณสมควรได้รับชัยชนะจากมาเลเซีย ยินดีด้วยไทยแลนด์จากอินโดนีเซีย ไทยแลนด์มีระดับมากสมกับเป็นราชาแห่งไทยแลนด์ เราแพ้และเล่นแย่ลง นั่นคือความจริง ขอแสดงความยินดีกับแชมป์สมัยที่ 7 ผมเป็นแฟนฟุตบอลเวียดนาม ถึงทีมผมจะแพ้ แต่ผมก็ยินดีกับทีมไทยที่ชนะรายการนี้ ผมไม่โทษทีมคุณ แต่ผมอยากให้ไทยกับเวียดนามก้าวไปเวทีนานาชาติมากกว่า จากนั้นก็มีชาวไทยมาตอบกลับว่า เวียดนามยังคงเป็นทีมที่แข็งแกร่ง อย่าเศร้าไปเลยพวก และก็ชาวไทยอีกคนก็มาตอบกลับว่า แข็งแกร่งไปด้วยกันเถอะ ไทยเยี่ยมมาก จากเวียดนาม ขอกล่าวแสดงความยินดีกับเพื่อนชาวไทย เราจะเผชิญหน้ากันต่อไปในอนาคต นำฟุตบอลเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไประดับโลกให้ได้นะ ทีมของคุณเล่นได้ดีมาก และสมควรเป็นแชมป์ ขอแสดงความยินดีกับประเทศไทยจากเวียดนาม ทีมเราต้องฝึกซ้อมให้หนักขึ้นสำหรับฤดูกาลหน้า สู้ต่อไป เวียดนาม ยินดีด้วยทีมชาติไทย พวกคุณเล่นได้ดีและดีขึ้นในเกมวันนี้ ธีราทร บุญมาทัน เป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมอย่างแท้จริง คุณคู่ควรกับแชมป์ ผู้เล่นเวียดนามพยายามอย่างเต็มที่ แต่ก็ไม่สามารถผ่านการป้องกันที่รัดกุมของไทยไปได้ ไทยจึงชนะนัดนี้ ยังไงผมก็ขอบคุณคุณปาร์คสำหรับสิ่งที่ทำให้กับฟุตบอลเวียดนาม ยินดีด้วยไทยแลนด์ ยินดีด้วยไทยแลนด์ พูดตามตรงนะ การแข่งขันชิงแชมป์ AFF สมควรแล้วสำหรับไทยแลนด์ ทั้งที่ทีมก็ขาดผู้เล่นยอดเยี่ยมไปหลายคน แต่ก็ยังเล่นได้ดีมาก โดยเฉพาะธีราทร บุญมาทัน เวียดนามเล่นได้แย่กว่าไทยทั้งสองนัด หวังว่าต่อไปฟุตบอลเวียดนามจะพัฒนามากขึ้น ลาก่อนคุณปาร์คฮังซอ ขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่ทำให้ฟุตบอลเวียดนาม ขอบคุณ Thailand World Class การเล่นและทัศนคติดีเยี่ยม ขอแสดงความยินดีกับชัยชนะ ขอแสดงความนับถือจากอินโดนีเซีย จบเกมเราคือเพื่อนกัน ผมยอมรับว่าเวียดนามเก่งขึ้นมากๆ เป็นทีมที่เอาชนะได้ยากมากๆ ขอชื่นชมปาร์คฮังซอ เป็นโค้ชที่โคตรเก่ง ที่สามารถเปลี่ยนเวียดนามได้ขนาดนี้ นักเตะอย่างฮวงดึกเล่นไทยลีกได้สบาย มาสู้ไปด้วยกันนะอาเซียน ออกไปประกาศศักดาให้เอเชียได้เห็น ขอแสดงความยินดีไทยแลนด์ คุณเล่นได้ดีมาก ขอแสดงความนับถือจากจาการ์ตา สายการบินเวียดนาม อย่าลืมกลับมารับรองแชมป์ด้วยนะ ขอแสดงความยินดีไทยแลนด์ ความสามารถเฉพาะตัวของเราไม่เท่ากับคุณ และอินโดนีเซีย คุณไม่มีคุณสมบัติมากพอให้เราสังเกตเห็น อย่างไรก็ตาม พวกเรามาเรียนรู้และพยายามฝึกฝนพัฒนาไปด้วยกันเถอะ ทีมชาติล้มเหลว แต่เราไม่โทษใครเหมือนที่มาเลเซีย หรืออินโดนีเซียทำ เราภูมิใจในทีมของเรา ขอบคุณคุณปาร์ค และขอแสดงความยินดีกับแฟนชาวไทย ทั้งสองทีมเล่นได้ดี แต่ไทยสมควรเป็นเจ้าแห่งอาเซียน ขอแสดงความยินดีกับเวียดนามที่ได้ร่วมเป็นสักขีพยานในการเฉลิมฉลองของประเทศไทย และขอกล่าวลาคุณปาร์คที่เคยสร้างความภาคภูมิใจให้กับแฟนบอลเวียดนาม แม้จะไม่มีผู้เล่นตัวหลักส่วนใหญ่ที่ถอนตัวออกจากทัวร์นาเมนต์ ไทยยังคงเอาชนะเวียดนามได้ แม้ว่าเวียดนามจะส่งทีมที่ดีที่สุดเข้าร่วมการแข่งขันครั้งนี้ ไทยอยู่ในระดับที่เหนือกว่าทุกทีมในอาเซียนในขณะนี้ ขอแสดงความยินดีประเทศไทย และความคิดเห็นสุดท้ายกล่าวว่า การเตะฝ่ายตรงข้ามจะไม่ทำให้คุณเป็นผู้ชนะ การเล่นรุนแรงมักโดนต่อต้านจากแฟนบอลทีมอื่น ทำให้ทีมของคุณถูกเกลียด หวังว่าหลังจากนี้คุณจะเรียนรู้อะไรขึ้นมาบ้างนะ เวียดนาม ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับความเห็นของแฟนบอลอาเซียน หลังจากที่ทีมชาติไทยคว้าแชมป์ AFF Mitsubishi Electric Cup 2022 บางภาษาอาจมีการแปลที่ไม่ถูกต้องนัก เนื่องจากใช้โปรแกรมแปลภาษา ต้องขอโทษมาณที่นี้ด้วยครับ สุดท้ายนี้อย่าลืมให้กำลังใจทีมงาน AHHA CHANNELTH ด้วยการกดไลค์ กด Subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ